มีใครตามหารถเก๋งเครื่องยนต์ดีเซลไหม ผมมีอยู่คันหนึ่งนะ แล้วผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้ไปนี่โคตรคุ้ม เพราะ body นี่สวยมากน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนและที่สำคัญตกกิโลละ สอง บาท นี่คือแบบเหยียบๆนะ เหยียบๆนะ คันนี้ปี สิบห้า นะครับ ดูเลวงเลเวลอะไรอยู่ครบหมดเลย ภายนอกได้เป็นสีเทา เทา grey ไฟหน้านี่ใสเดิมเลย ตัดหมอกมาให้ด้วยคู่หนึ่ง ล้อแม็กเดิมโรงงานแต่ยางอ่ะผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว สี่ เส้น หนึ่งแปดห้า ห้าสิบห้า ขอบ สิบหก นิ้วกำลังดีนะ สิบเจ็ด จะหนักไปกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว built-in ในตัวด้วย ตัวนี้เป็น keyless กุญแจครบ สอง ดอก ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อ ฝาท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลังโลโก้มาด้าตรงกลาง แล้วก็เลเวลมาด้าสอง Skyactiv ทับทิมให้ด้วยคู่หนึ่ง ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ จะมีไมค์ความเร็วแบบ สาม มิติให้แบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment บลูทูธคำสั่งเสียง คอนโซลไม่มีริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจอเดิมจากโรงงาน push start ระบบแอร์ manual สามารถทำฮีเตอร์ได้ดิสเลตหนึ่งช่องเกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตและ shift lock ด้วยนะครับ จอดแปะได้เบาะใหม่มากหน้าหลังสมบูรณ์พร้อมใช้งาน มือเดียวป้ายแดง มีใครหาไหมสองแสนแปดหมื่นเก้าพันผ่อน ห้าพันแปดร้อย